สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจากแจ้ Secondhand Channel ครับวันนี้นะครับผมมีสินค้ามาเสนอนะครับ เพิ่งเข้ามาที่ร้านเลยครับไม่หมัดเลยครับผมเป็นสินค้า ใหม่เคลียร์สต็อกนะครับเป็น Realme สาม Pro นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นสินค้าใหม่เคลียร์สต็อกนะครับเครื่องใหม่นะครับไม่มีรอยนะครับนี่ครับตัวนี้มันจะมี แรมสี่ แล้วก็แรมหกนะครับที่ร้านมีแรมหกเข้ามานะครับ แรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับผมแล้วก็ อ่าแบต สี่พัน นะครับผมตัวนี้นะครับไม่แพงนะครับผมอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับสินค้าใหม่เลยครับผม นี่นะครับ Realme สาม Pro ครับผมหน้าจอนี่นะครับ หกจุดสาม นะครับกล้องนี้สิบหกล้านนะครับแล้วก็กล้องหน้ายี่สิบห้าล้านนะครับผม เป็น Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับผม นี่เครื่องใหม่เลยครับ นี่ครับ เพื่อนๆสนใจก็ สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่เคลียร์สต็อกนะครับ นี่ครับ แกะออกมานะครับก็จะเป็น แบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีอ่าเคส นี่นะครับ มีเคสให้นะครับผม แล้วก็มีเครื่องนี่ครับ อยู่ในอ่า bubble seal ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับสีน้ำเงินนะครับ เลื่อนมานี่ครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยนะครับสีนี้ นี่ครับเครื่องใหม่ ไม่มีรอยนะครับผม จอก็มีฟิล์มโรงงานติดมาให้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ ฟิล์มโรงงานติดมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้แรมหกนะครับผม แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ตัวนี้คุ้มครับผมราคา สี่พันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับที่ร้านนะครับมารับเองก็ราคาลดได้ครับเหมือนเดิมครับ ร้านแจ้ Secondhand ครับผม พิมพ์ชื่อร้านมาตาม Google Map ได้เลยเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยู่กรุงเทพครับกทมมีเม็ดส่งนะครับถึงมือนะครับส่งโดยลาล่าครับผมนี่ครับ มีมาไม่เยอะนะครับสิบเครื่องแค่นั้นนะครับ สำหรับพ่อค้า แม่ค้านะครับก็มีราคาส่งให้นะครับผม ตัวนี้ครับเครื่องใหม่นะครับผม Realme สาม Pro นะครับแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมีตามนี้ครับเป็น fast charge แล้วก็สายชาร์จนะครับ อ่ารุ่นนี้จะไม่มีหูฟังมาให้นะครับ มีมาแค่นี้นะครับ เพื่อนๆสนใจก็มา เยี่ยมชมที่ร้านได้ครับมาดูสินค้าตัวจริงได้นะครับ สินค้าก็สภาพตรงปกนะครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ